สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาเบอร์ห้านะครับดูครับกำลังแบบสวยๆเลยครับกำลังอ่าช่วงตากเกสรนะข้าวกำลังแน่นปึ๊กเลยนะครับก็อ่าพาพี่ๆมาดูแปลงนามาสำรวจนะครับว่าแปลงนาของใครเป็นแบบนี้บ้างนะครับ อ่าเห็นไหมอันนี้คืออะไรนะครับอันนี้คือรวงนะครับขาวๆนะครับอันนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับอ่าพี่ๆลองทายดู นะครับในช่วงข้าวที่อ่าเขาเรียกว่าสร้างจะสร้างน้ำนมนะครับเป็นช่วงที่อ่าน่าน่าเป็นห่วงนะครับแบบนี้พี่ๆแปลงนาของใครถ้าเป็นแบบนี้ต้อมแนะนำนะอย่าเพิ่งดูมือเปล่าอย่าเพิ่งดูแค่แบบ เออไม่ต้องดึงมาดูอ่ะให้ดูเลยนะดึงขึ้นมาเลย อันนี้คือหนอนกอนะครับอันนี้คือหนอนกอลงระบาดแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะครับมีสองอย่างคือหนอนกอกับเน่าคอรวงถ้าช่วงข้าวตั้งท้องไม่ได้ฉีดยาเขาจะเป็นเน่าคอรวง นะครับแล้วเขาจะเป็นช่วงไหนเขาจะเริ่มเป็นช่วงที่ออกรวงเลย นะครับนี่ อย่างนี้เลยครับ แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นหนอนกอ นะครับดูครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ เห็นไหมครับเขาจะกัดเป็นสีน้ำตาลเลยแล้วตัวตัวอ่อนก็จะอยู่ในนี้อยู่นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ดำๆเนี่ยคือหนอนกอลงระบาด นะครับแบบนี้คืออ่าเราจะต้องเริ่มใกล้ใกล้ฉีดยาแล้ว นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะแต่มันยังเป็นไม่เยอะหรอกครับเพราะว่าของต้อมมาต้อมฉีดยาในช่วงข้าวตั้งท้องด้วยแล้วก็เนี่ยไม่เกินห้าวันเดี๋ยวต้อมจะได้ฉีดอีก นะครับอันนี้คือหนอนกอแน่นอน นะครับเป็นหนอนกอให้พี่ๆสังเกตนะครับถ้าขาวทั้งรวงแบบนี้แล้วไอ้ตรงคอรวงเนี่ยอ่าไอ้ตรงคอรวงตรงเนี้ย นะครับไม่มีเป็นรอยดำๆรอยช้ำนะ ให้ดึงขึ้นมาแล้วก็มาดูกกนะครับหนอนเขาจะกินอยู่ข้างล่าง นะครับให้เราดึงขึ้นมานะเพราะเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับมันมีหลายสาเหตุนะครับบางทีอาจจะรีบอาจจะเฉาเองเป็นเชื้อราไวรัสก็ได้นะครับแต่โดยรวมๆที่ต้อมเจอมาช่วงช่วงข้าวกำลังออกรวงนะครับส่วนใหญ่หนอนกอจะลงนะครับแล้วก็เน่าคอรวง สองอย่างนี้เลยแล้วเขาจะส่งผลก็คือมันไม่ได้สักเม็ดเลยนะครับ ก็คือรีบหมดเลยแบบนี้เลย นะครับคือต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาเป็นอะไรที่มันจะต้องกำจัดนะครับจะต้องฉีดยาในช่วงของข้าวตั้งท้องนะครับอันนี้ขนาดต้อมฉีดนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าข้าวถี่เนี่ยมันจะดูแลยากกว่าข้าวห่างๆหน่อยเพราะว่าสภาพอากาศหรือระบายอากาศอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันแดดส่องอาจจะไม่ถึงล่างนะครับ อ่าน้ำอย่าเยอะนะในช่วงนี้มีน้ำนะครับห้ามขาดน้ำนะตัวยาต้องบอกอย่างนี้ครับ ตัวยาเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่าเยอะนะครับ แบ่งแยกได้เยอะมากนะครับ เราจะหาตัวยาตัวที่แบบสามารถฉีดป้องกันได้เนี่ยในหนอนกอเนี่ยมันมีหลายตัวนะครับ มันมีหลายตัวมากนะครับ คือเราจะเอาแบบแบบไหนก็ได้นะครับ เป็นกลุ่มฟีราทอนนะครับเบลนะครับลามิคอนะครับอ่าซีเลเชียนะครับ อะไรพวกนี้พวกคอฟีนาเพอร์นะครับ อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับอ่าฟิโพนิลนะครับไอ้พวกนี้ได้ไตอะโซฟอสนะครับไอ้พวกนี้ก็ได้นะครับออนคอนออนคอนก็ได้ครับอ่าออนคอนก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะยาจะเยอะนะครับ ฉีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาเย็นยาร้อน แต่ส่วนใหญ่ที่เขาทำออกมานะครับ จะเป็นยาเย็นทั้งหมดนะครับ ยาเย็นหมายถึงอ่าฉีดฉีดตอนผ่าดอกได้หรือช่วงที่ว่าสลัดเกสรแบบเนี้ยอ่าถ้าเขาเริ่มสลัดนะครับ เราก็ฉีดได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ยาจะเป็นแบบนั้นแล้วนะครับ แล้วอัตราการใช้ต้องบอกอย่างนี้ครับ ในช่วงข้าวเล็กกับช่วงข้าวที่กำลังตากเกสรแบบนี้เขาอ่อนแอ ตอนข้าวเล็กใบเขายังเบาบางอยู่ แต่ถ้าตอนข้าวตั้งท้องออกรวงนะครับ ต้นแข็งแรงจริงครับ แต่รวง รวงเขาอ่อนแออยู่ดังนั้นอย่าเพิ่งไปฉีดยาอะไรที่มันแรงเกินไป หรือใส่เกินอัตราที่เขากำหนดนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าพี่ๆส่วนใหญ่อะที่ต้อมเข้าไปเข้าไปดูที่พี่ถามมา ผมก็ฉีดยาตัวนี้ตัวเดียวกันเลยครับ แต่ผมใส่เยอะเลยทีเดียวอะไรเงี้ย คือใส่ตามอัตราส่วนของเขาอะโอเคแล้วนะครับ เราก็ลองดูแต่ละรอบนะครับ เพราะว่าถ้าการใส่เยอะเราต้องดูด้วยครับ ยาไม่ใช่ว่าจะฉีดไปแล้วข้าวจะดีนะครับ ทุกอย่างไม่ใช่นะครับ ข้าวเนี่ยหรือทุกอะไรเนี่ยเป็นผลไม้ผักอะไรพวกเนี้ย เราฉีดยาหนักเกินไป หรือฉีดยาเยอะเกินไปไม่ดีต่อข้าวไม่ดีต่อผักนะครับ ดังนั้นก็ฉีดที่มันสมสมควรฉีดเหมาะสมอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างที่ต้องบอกนะให้ถ้าเห็นอย่างนี้อย่าไปชะล่าใจนะครับ ดึงออกมาดูนะครับ อันนี้คือหนอนกอนะครับ อันนี้คือหนอนกอเลยนะครับ อ่า วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนนะครับ อ่า สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเรื่องรากกระชากกอ หรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับ หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวติดต่อสอบถามข้อความต้อมได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่อง YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก